สวัสดีครับ Enjoy Jeffy ครับผมโอ้นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นวันนี้เรามาดูตลาดนัดกัน ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับป้า
ตลาดวัดพญาติ
อะไรนะครับ
ตลาดวัดพญาติค่ะ
ตลาดวัดพญาตินี่ครับ มีตั้งแต่กี่โมงเนี่ยครับ
ตั้งแต่บ่ายสองโมงมาตอนเช้าก็มี ตอนเช้าก็
ตอนเช้าก็มี
หกโมงก็มีแล้วหกโมงเช้า
ตรงนี้นะผมบอกเลยว่าขับผ่านคนเยอะตลอดเลยครับผมหมุนเข้าหมุนออกรถเยอะมากๆครับ นี่ อันนี้ป้าเขาขายน้ำเครื่องดื่มเริ่มต้นเริ่มต้นที่ขวดละสิบบาท นี่มีน้ำอะไรบ้างครับ
กระเจี๊ยบโอเลี้ยงเก๊กฮวยชานมใบบัวบกค่ะ
ขอบคุณครับป้าเอาละครับผม ไปเดี๋ยวเราบุกทีละร้านดูสิครับว่ามีอะไรน่ากินกันบ้างตลาดวัดพญาติครับผม โซนแรกเลย อันนี้เป็นปลาทูเข่งนะครับผมนี่ครับ เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทสี่สิบหกสิบ อันนี้มีทอดฟรีเหรอครับเนี่ย
ทอดฟรีค่ะ
โอ้คือซื้อยี่สิบก็ทอดฟรี
ใช่ค่ะ
อ่านี่ครับ บริการทอดฟรีครับผมนี่แจ๋วเลย เลือกปุ๊บทอดปั๊บยืนรอแป๊บเดียวครับผมสั่งได้กรอบหรือยังไงก็สั่งได้เลยนะผมนี่ครับ นี่ครับเข่งสวยๆเลยครับผมนี่ครับ ดอกไม้ยามเย็นตรงนี้มีครับผมนี่ แล้วก็ต่อด้วยผลไม้ครับ นี่โซนนี้ก็จะเป็นเอ่อหน้าทางเข้าแล้วนะผมปลาหมึกย่างครับนี่ครับ เริ่มต้นที่สิบบาทครับผมปลาหมึกย่างครับ มีทุกอย่างไข่หนวดโอ้โหนี่หลากหลายเลย ร้านนี้ผมบอกเลยผมกินแล้วอร่อยมากแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยบอกเลยว่าถึงจะจัดครับ อ่านี่ครับข้าวเปล่าครับโอ้โหนี่ขายดีแน่ครับจะหมดหม้ออยู่แล้วครับผม กับข้าวครับกับข้าวครับนี่หลากหลายกับข้าวเลยครับ เริ่มต้นกับข้าวเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทจ้ะ
โอ้นี่ครับอันนี้เป็นขนมหวานนะครับผมนี่ครับถุงเท่าไหร่ครับ สิบห้ายี่สิบนี่เริ่มต้นที่สิบห้าบาทหลากหลายเลยครับโอ้โหเยอะจัด ครับเออผมบอกเลยว่าตรงนี้นะผมคนเยอะมากนี่ครับให้ดูบรรยากาศสดๆเราเป็นรายการเลียวนะผม เลียวแบบบุกไม่บอกลูกค้านะครับไม่บอกแม่ค้าพ่อค้านะครับเลียวเลียว นี่อะไรเอ่ยสปาเกตตี้ครับนี่ เอาละครับต่อครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นกับข้าวเหมือนกันอันนี้ก็เป็นปลาทอดเยอะเลยโอ้โห ใครชอบนะผมปลาทอด นี่คุณยายทอด เฮ้ย วัยรุ่นคุณยายครับ นี่ครับ แดงน้ำส้มเย็นๆชื่นใจครับ แก้วเท่าไหร่ครับ สิบบาทนี่มัดถุงพร้อมเลยครับผม จวบๆเลย นี่ขายยำด้วยเหรอครับนี่มียำด้วยนะผมยำวุ้นเส้นน่ากินมากครับ นี่ครับมีขนมหวานครับผม เด็กวัยรุ่นอยสครับสองดาวรับบริการนี่ครับยามเย็นนี่ครับเริ่มต้นที่ขนมหวานอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับผม นี่ครับ เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเลยนี่ครับผมน่ากินมากครับนี่เดี๋ยวมาดู นี่ครับอันนี้อะไรครับเนี่ยครับ กับข้าวอะไรครับ
กับข้าว แกง หมูค่ะ
นี่โอ้ย น่ากินมาก
แกงขี้เหล็กผัดผักพริกปลากรอบ
นี่ครับตรงน้ำพริกปลากรอบเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยคือแบบฉ่ำมากน่ากินมากๆครับนี่
อร่อยมากกรอบทุกตัว
โอ้ยถุงเท่าไหร่ครับเริ่มต้น
สี่สิบกับห้าสิบค่ะ
สี่สิบกับห้าสิบบาทครับอืม ต้องจัดนี่คนนี้จัดแกงขี้เหล็กแล้วครับ หมูทอดไก่ทอดครับทอดกันสดๆใหม่ๆครับผมยืนรอกันแป๊บเดียวครับนี่ร้อนๆเลยครับไม้เท่าไหร่ครับพี่ สิบบาทมีข้าวเหนียวไหมครับนี่มีครบเลยครับผมนี่ครับ โอ้ยกรอบๆเลยครับ บาทสบายกระเป๋าครับนี่มีถั่วด้วยนะยี่สิบบาทครับ ครับไปกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับมีร้านผักสดด้วยนะผมนี่ใครหาผักสดยามเย็นๆตรงนี้ได้เลยครับผม นี่ผมบอกเลยว่าตรงนี้ของจริงคนเยอะมาก ยาวๆครับผมเราเดินกันเนี่ยนี่น่าจะยังไม่ได้ครึ่งทางนะผมนี่ครับอันนี้เป็นร้านกับข้าวครับผมนี่ มาจ่ายกันได้ครับผมเริ่มต้นไม้เท่าไหร่ครับ สิบบาทครับผมนี่สิบบาทนี่เลย โอ้นี่ครับบอกเลยคนลุมครับร้านนี้คนลุมครับผม เริ่มต้นสี่สิบบาท
ขายดี
อร่อยใช่ไหมครับผม
จ้าร้านนี้อร่อยขายดีจ้า
นี
มาเชิญได้สี่สิบบาทสี่สิบบาทจ้า
่ นี่ครับคนแถวนี้รับประกันเลยครับผมซื้อทุกวันครับ
กินประจำทุกวันกินประจำทุกวัน
ทุกวันเลย นี่ครับ
ถ้าถ้าวันไหนเขาไม่ขายก็ไปทำกินเอง
โอ้ต้องทำกินเองเลยนี่ครับร้านนี้จัดเต็ม ไปครับนี่บอกเลยอร่อยครับนี่ครับเป็นไงครับผมร้านนี้
การันตีครับ
นี่การันตีครับผมการันตีครับ นี่สี่สิบบาท ต้องจัดนะนี่ครับทุกอย่างเลย เอาเยอะมากเลือกกันไม่ไหวเลยครับผมที่ตลาดนี้ครับ ไก่ย่างบอกเลยว่า คนลุมเยอะมากกว่าผมจะฝ่าเข้ามาได้นะผมผมบอกเลยร้านนี้คนเยอะมากๆนี่ครับพ่อค้าแม่ค้านี่ครับผม ชุบฉับชุบฉับชุบฉับเลยโหดูว่าไงตับครับเป็นแถวอ่ะโอ้โห ฉ่ำๆครับผม ขนมหวานครับผมคนเยอะมากครับ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับมีหลากหลายเลย ห่อละยี่สิบทั้งร้านครับ
ทั้งร้านเลยครับ
หวานจบจวบหวานจบจวบ โยโย่ครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้กำลังเทน้ำจิ้มพอดีเลยครับนี่น้ำจิ้มสูตรลับครับผมร้านนี้ผมแวะกินแล้วครับผมสุกี้น้ำสุกี้แห้งบอกเลยว่าโคตรเด็ดน้ำจิ้มเด็ดร้านนี้ผมจำได้นี่นี่ผมเคยลงไปแล้วทีนึงนะแต่วันนี้เรามาลงแบบเต็มระบบครับนี่ร้านนี้อร่อยจริงผมยอมเลยนี่ร้านนี้ครับ มาแล้วครับผมนี่ครับ ไส้กรอกนัวๆเลยสวัสดีครับนี่ไส้กรอกไส้กรอกนัวๆครับผม โอ้น่ากินมากดูครับกันครับ
นี่แหนปลากายอร่อยนะ
โอ้เห็นปลากายด้วยครับ
ปลากายอร่อย
ชิ้นครับผม ลูกชิ้นปิ้งนี่ครับ ปิ้งยังไงโคตรเยอะเลยโอ้โหเต็มร้านนะบอกเลย และน่ากินมากๆครับมีให้เลือกเยอะเลยอ่ะนี่ครับลูกชิ้นครับผมเริ่มต้นไม้เท่าไหร่ครับ โอ้อ้าวเจ้าของไม่อยู่โอ้ดีเจ้าของไม่อยู่นะครับผม นี่อ้าวโอ้แม่ค้าคนนี้ควบสองร้านครับผมโอ้โหนี่ครับควบสองร้านเลยโอ้นี่เขาขายนี่ผม นี่ครับเต้าหู้ทอดปอบเปี๊ยะทอดนะผม
ทอดมัน
นี่สามชิ้นยี่ห้าครับผม
ทำเองนะจ๊ะใช้แป้งโรตี
นี่ครับ ทำเองด้วย นาน ใช้แป้งโรตีนี่ครับ
สดๆเลยจ้ะทำสดๆเลยนะ
ทำสดๆด้วยครับผม ว้าวว้าวว้าวเลย นี่ครับอันนี้ร้านกับข้าวครับผมบอกเลยว่าร้านนี้ครับผมกุ้งตัวใหญ่มากนี่มันกุ้ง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 ครับผมโอ้โหตัวใหญ่มากครับผมโอ้โห นี่ครับเริ่มต้นถุงเท่าไหร่ครับ ห้าสิบบาทนี่เต็มเต็มอิ่มอิ่มจุกจุกเลยครับผมนี่ขอบคุณครับ สลับนี่ครับผม ไก่ต้ม ต้มอะไรพี่ นี่ไก่ต้มน้ำปลาครับผมนี่ครับโอ้โห น่ากินมาก บอกเลยผมร้านนี้ผมเดินผ่านก่อนที่จะเริ่มถ่ายครับผมคนลุมเยอะมากเลยร้านนี้ครับ และรู้สึกว่าจะหมดไปเยอะด้วยนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับพี่เขาหยิบออกจากหม้อร้อนๆเลย แบบว่าน่ากินมาก เนื้อเด้งๆโอ้โห โรตีพี่มาร์คใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่นะครับโอเคโรตีพี่มาร์คนะครับผมนี่ครับ เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทครับผมนี่เห็นเลย นี่ครับอุ้ยไม่ใช่สิสิบบาทครับโรตีธรรมดาสิบบาทโอ้โหนี่สบายกระเป๋าแล้วผมแล้วก็มีหลากหลายด้วยครับ นี่กำลังจะโรยนมเลยอืมฉ่ำๆครับ อาซีดอาซีดอาซีด โอ้โหนี่ครับ ดูเนยสกอนนี่ใครชอบโรตีนะผมยามมืดยามดึกแวะมาตลาดนี้มีแน่นอนครับ